ครับผมสวัสดีนะครับผม ทางวันนี้ก็ ทางช่องอาจารย์อ๊อดมหาเฮงได้นำมา เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนำจอมปลวก ที่บ้านแช่นบน ชาวบ้านเพิ่นก็ว่าย่ามกลางคืนออกมาให้เห็นพะนะ ย่ามกลางคืน เป็นมือวันพระวันศีลจังซี่ออกมาให้เห็นบัดนี้ก็เลยพากันได้มาฮอดนี่แล้ว ชาวบ้านเพิ่นก็เลยออกพาออกมาจุด ธูปขอเบิง ถ้าว่ามันเป็นจังไหนก็สิได้นั่งเบิง หม่องนี้มันเป็นที่ที่มหัศจรรย์อีหลีครับผม มันเป็นโนนบ้านเก่า ตอนนี้นี่เนี่ยเขาขุดสระไว้ มานี่จอมปลวกก็ยังอยู่ จอมปลวกก็ยังอีหยังก็ยังมานี่ ก็เบิ่งว่าเพิ่นสิจุดออกมาได้จังไหน มีชาวบ้านนี่ล่ะเพิ่นออกพาออกมาจุดเบิง พามาเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ เนี่ยเป็นโนนบ้านเก่าเด้อครับนี่ว่านี่ ชาวบ้านเพิ่น นี่ อ๋อ ครับ <coughs> เดี๋ยวสิพาได้นำไปเบิง ว่าเพิ่นจุดได้ตัวไหนเพิ่นขอได้ตัวไหนเนี่ยมี เพิ่นมาจุดนี่ครับจอมปลวกตัวนี้ล่ะครับเป็นปลวกที่ว่าที่เพิ่น อันนี้อีเลีย ครับ เดี๋ยวสิพาเบิง ให้ตอนนี้ให้เพิ่นทำพิธีก่อน เดี๋ยวเพิ่นกำลังทำพิธีขอเพิ่นอันนี้กำลังขออยู่ครับนี่ เบิงป่าเบิงดงเพิ่นบ้านเก่าเมืองแก่เพิ่น มองนี่ตะกี้มันเป็นโคกบ้านเก่า พวก คนเฒ่าสมัยตะเกาตะกอนเพิ่นก็เอามาเผามาฝังอยู่ในนี่ครับมาเผาแหน่มาฝังแหน่ ในบ้านในซองเพิ่น คนสมัยตะกี้โคกพิภาษาก็อยู่ไกล เพิ่นก็เลยมาฝังไว้เผาหัวให้หัวหน้าจังซี่ มื้อนี้เพิ่นก็มา มื้อสันวันดีวันอาทิตย์โอ้ในวันอาทิตย์พะนะวันพระวันหยังเพิ่นขึ้นให้เห็นนะครับ เพิ่นขึ้นให้เห็นเลยใน เป็นแสงสีขึ้นมาให้เห็น ปรากฏว่า เดี๋ยวผมสิพาหยังเลาะเบิ่งครับ ว่ามันเป็นจังไหน แล้วคงจังสิได้เบิ่งให้เพิ่นตอนนี้ให้เพิ่นทำพิธีอยู่ เดี๋ยวได้เพิ่นได้อันนี้ก่อน เพราะว่า เพิ่นเฮ็ดเนี่ยก็ รู้สึกว่ามัน มวดวังหันกะไปเข้าความฝันให้น้องบ้านนี่ล่ะ มันก็เลยได้ซื้อลองเบิ่งมันเลยถือโต๊ด3ตัว มันเป็น541ที่ออกมาให้เห็นน่ะในความฝันน่ะนะเพิ่นที่มาเขียนให้น่ะ เพิ่นอยู่ในจอมปลวกเนี่ย เดี๋ยวผมสิพาไป พาย่างไปเบิ่ง ว่าเพิ่นเฮ็ดกันจังไหน เนี่ยครับมันเป็นโน่นเก่าโน่นอันนี้เก่าเลย โน่นบ้านเก่าเพิ่นเฮ็ดอันนั้นอันนี้บัดนี้มันก็ธรรมดาเนาะ ก็กลายเป็นสอบเป็นสวนไปแน่หยังแน่เพิ่นเฮ็ดไว้ ที่หม่องไหนมันอันนี้เพิ่นก็ปรับปรุง หม่องไหนเตาะได้เพิ่นก็เตาะหม่องไหนเตาะบ่ได้เพิ่นย้านผีย้านสางเพิ่นก็บ่กล้าเฮ็ดกล้าทำ เพิ่นก็ปล่อยให้รกให้ร้างไว้ เป็นตานี่อยู่ดอกครับอยู่ในนี่ก็เป็นตา จังว่าล่ะ ถ้ามาคนเดียวยามค่ำยามคืนก็เสียวอยู่ ขนาด ยามกะเว้นเพิ่นว่าวันพระวันเจ้ายังขึ้นให้เห็นเลยครับ เนี่ยอันนี้ก็โน่นบ้านเก่า เป็นโน่นเก่าครับเป็นอันนี้เก่าเลย บรรยากาศก็น่าเสียวจังว่าล่ะยามค่ำยามคืน เห็นไฟแสงสีขึ้นจักว่า แม่นแนวไหน ขึ้นมาจากจอมปลวกบัดนี้เพิ่นก็เลย มาเข้าความฝันอีนาง คนอยู่ในบ้านนั่นล่ะ มันก็ลองไปซื้อเบิ่งมันก็ทันได้โตด มันเพิ่นว่าตัดสองตัวถ้าตัดสองตัวมันก็ได้เต็มๆแล้วครับ มันเพิ่นเอาหาไปเป็นหลักร้อยซะ ที่เพิ่นบอกเฮ็ดได้เห็นนั่นเมืองนี่ครับ นี่ เมืองเป็นหยังนี่ขอนตอเก่าตอไม้ต้นเก่าๆโบราณยังอยู่ ตอขนวนใหญ่ ต้นขนวนตั้งแต่สมัยตะเก่าตะกอน ครับ เป็นจังไหนเนาะบัดนี้ จุดได้ละตี ออกมายัง โอ้กำลังอันนี้
แต่ว่าเจ้ามาถ่ายหมู่นี้เห็นบ่
ใส่เบิ่ง
ชัดบ่
ใส่เบิ่ง
พอเห็นชัดเลย73
เลขหยังอ่ะ
73
ใส่
นี่เห็นบ่
ขึ้นให้เห็นทันที
เออนั่นแหละขึ้นเขียวๆเห็นบ่ 73ชัดบ่เจ้าว่าชัดคือข่อยบ่
นี่ โอ้เนี่ยนะ
นี่
โอ้เป็นเลขหยังล่ะนี่
73
73ตาดีแท้
เห็นบ่73นะนี่ก็เจ็ดคือกันข้างล่างก็เป็น7
ศูนย์แน่นอนนี่
แนมไปเพิ่นแนมไปเห็นเลยนะ
แต่เบิ่ง
เดี๋ยวให้ตามาถ่ายวันนี้
เดี๋ยวเพิ่นสิออกมาจากไหนบัดนี้
9กับ0อันนี้ 9อันนี้
นี่ ตัวเดียวกันเลย
มันมีศูนย์อยู่ข้างล่างคือกันเลย
อ่ะ
ธูปทำไมบ่
ไปถ่าย
มาดับธูปบ่
เดี๋ยวเราก็อยู่นี่
เดี๋ยวให้ธูป เดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปกันครับ FC เลขธูป
อีกเก้าตัวเดียวกัน
เก้าคือกัน
เลขธูปเฮาออกมาจากไหน
เก้าทั้งสองเลย
ตัวเดียวกันไหม
เออ อันนั้นก็เก้าอันนี้ก็เก้า639อันนั้น439เอ้า
ธูปทั้งสองดอกทีนี่
เออจุดเลย้
โอ
39
939
639กับ 439
มันนี่ก็ อันนี้ก็ออกมา639จุดสองคน
อัน 439
เออ 439
ตัวเดียวกันเลย
639เออเลขตัวเดียวกันครับผม
อยู่หมองนี้ติ
อยู่มองนี่
บ่อยู่หมองนี้
นี่ครับ
มี 73
เออเลข เออเลขเจ็ดชัดอยู่
เออเอาไว้
เจ็ดกับสามนี่
เนี่ยโอ้เนาะ
อยู่กับแม่จอมปลวกนี่
ถือว่าเพิ่นให้แม่นเติบได้นี่
แต่ว่าเพิ่นเผาปูเผายาอยู่นี่
ครับ โอ้
นี่ 73แน่เนี่ย
นี่อยู่หมองนี่นะ
เออ
73
มองเผาปูทวดยาทวด
มันเกี่ยวแก่กับหยังแน่พ่อเว้าให้ฟังได้บ่นี่
แม่น
เว้าเนี่ยอ่า
มันเป็นที่ตะเกาที่ตะเกาตะปูตะยาตะเกาเพิ่นเอามาเผาน้ำโคกน้ำนา ที่น้ำ ที่หน้าเพิ่น
ผีหน้าเพิ่น
เออที่หน้าเพิ่นนี่เพิ่นเอามาเผาน้ำเพิ่นคนสมัยตะก่อน
โอ้
เพิ่นบ่เอาไปเผาป่าช้า
เออ
เขาบ่ได้เอาไปเผาปราสาทว่าซั่นเถาะเขามาเผาน้ำมูนี่ว่าซั่นเถาะ
เผาน้ำหัวหน้า
อันนี้มันเป็นต้นอีหยังล่ะนี่ที่ตายอยู่ในโพนนี่
ทีนาลง
โอ้กฐินณรงค์ต้นใหม่ๆนี่ตัวนี้
ทีนาลงยังไปต้นบ่ทันตาย
เพิ่นมาอาศัยอยู่
ต้นนี้ก็บ่ทันตายเนาะ
มีคนมาขอฝากอยู่
โอ้
นี่เห็นบอกว่านั่นเป็นยังเห็นชัดอยู่นี่73อยู่นี่
จังซี่แหล้วผู้มันตาดีเนาะ
73ตัวเดียวกันนั่นล่ะ
ให้เบิ่งดีๆเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย
ซุ่ม
เออซูม
นั่นน่ะก็ซุ่ม
ไปก็เห็นอยู่
เจ็ดบ่เจ็ดชัดขนาดเลย เขียวๆหลอกเขียว
อันนี้ก็ตาไผตามันดอกว่าล่ะตั้งแต่เฮาก็ต้องเสี่ยงดวงนำเลขธูปพุ่นล่ะเพิ่นให้มาจากไหน
จะพูดมัน
แม่นบ่ล่ะ เพิ่นให้มาจากไหนก็สิมาจังซั่นล่ะนำธูปก็ดี ถ้าเบิ่งเอา
แต่แม่มันก็ยังเห็นเลย 73
แจ่มจนเนาะ
เออชัดจนละ
แต่ทูบเฮาเด็กอะ
เดี๋ยวในธูปให้รุ่นให้สุดก่อน ตอนนี้ธูปยังรุ่นบ่ทันสุดดีปานไหนซ้ำ
ไปไกล
ให้เพิ่นอันนี้ให้เพิ่นให้โดนๆเบิ่งบรรยากาศของเพิ่นอันนี้ว่างนี่เขา ตะกี้มันเป็นอีหยังนี่คือยังได้มาขุด
ตะกี้เป็นตะกร้า
โอ้ตะกี้เป็นตะกร้าอยู่นี่
เป็นตะกร้าให้นะ
ตะกร้าในโนนนะ
ลูกจ้ะ
เพิ่นก็เลยมาขุด เพิ่นบ่ได้ของเก่าของหยังแน่ที่ขุดอยู่นี่
มองเห็นที่กันแล้ว
ของผู้ไหนล่ะ
ตาลอง
โอ้
ตาลองเพิ่นยังลองเพิ่นบนบ้านเฮาอยู่เด้
เดี๋ยวนี้นะ
เออ
เพิ่นบวชพระอยู่นี่ติ
อยู่วัด
โอ้
บ้านแก้วนี่พระหลาย สามองค์ ลองหัวนี่คือ
เพิ่นมา
นะ
เบิ่งพี่น้องเอ้ยนี่เป็นโนนบ้านเก่าคักๆอีหลีเด้นี่สมพอตั้งแต่เพิ่นเอามาฝังไว้หัวสวนเนาะตะกี้เนาะ เป็นโนนสวนติเป็นโนนสวนเก่าเป็นโนนบ้านเก่าแม่นบ่
เป็นโน่นบ้านเก่าเป็นโน่นตะเก่า
เป็นโนนบ้านตะเก่าตะกอนว่าซั่นเถาะ
เอาปูเอายามาไว้นี่
เออ เขาเลยเอามาเผาอยู่นี่
ตะกี้มันสิเป็นโพนโกอยู่นี่ต้นโกโพน เพิ่นเอาโพนออกเพิ่นเอาโพนออก
ใส่พ่นไงอยู่ใส่ตะกี้พ่นไง
แต่อยู่เอานี่ล่ะ
เออ
ที่เขาจำได้นะอยู่เอานี่ล่ะ
อันนั้นโน่นอีหยังเอาโน่นน่ะ
อันนั้นก็โน่น ก็เป็นโน่นตะเกาโน่น
อันนั้นน่ะ
คือกันเออเป็น พี่สาวแม่เด่น เขาเผาผีคือกันเออเผาคือกันพี่สาวแม่พี่สาวแม่กับพี่ชายพี่ชายอันนี้กับพี่ชายอันนั้นกับพี่สาวกับพี่ชายสามคนนี่
ที่เขาเผาไว้นี่
อันพ่อเพิ่นน่ะพ่อแม่เพิ่นน่ะเผาไว้ หน้าลูกพี่ลูกน้องกันเหมือนกัน
แสดงว่าในนี่ก็ต้องมีหยังดีๆให้ขึ้นให้หลายอย่างอยู่แล้วเนาะ นี่วางนี่มันเป็นหม่องต่อไปวางเฮียนเขาวางนี่อันนี้ก็โน่นตะกี้โน่นอีหยังก่อเขาเอิ้น
เป็นโน่น
โน่นบ้านห้างที่เขาเอิ้นตะกี้โน่นอีหยังก่อโน่นหมาตายหรือโน่นหยังเขาเอิ้น
หน้าพ่อใหญ่อ้วนหน้าพ่อใหญ่อ้วน
นี่นะมองนี่นะ
หน้าพ่อใหญ่อ้วนหน้าพ่อใหญ่อ้วน
เนี่ยมันเป็นโน่นเป็นป่าเป็นอันนี้เลยนี่
เป็นโน่น
โอ้แสดงว่า เพิ่นก็สิอยู่พ้นนี่ตัวนี่เพิ่นต้องอยู่นี่เนาะ เพิ่นต้องเด้นี่บ่แม่นว่าบ่ต้องเด้นี่อยู่เด้นี่ โอ้ขอให้ออกมาแม่นๆเด้อพี่น้องเอ้ย ขอให้ออกมาตรงๆเบิ่งดู มาโปรดมาผายเบิ่งดูให้ดังเบิ่งดู10บ้านซาหาบ้านลือเบิ่งดู ลูกหลานมาหาไปฝาก FC นี่
ลูกหลานมาแต่ไกล
ลูกหลานมาแต่ไกลเด้นี่บ่ฮู้บ่เห็นได้ยินแต่เขาซาก็เลยพากันดันด้นเข้าป่าเข้าดงมานี่ โอ้เนาะ
ต้ม ตัวเดียวกันเลย
ออกมาคือกันเลยว่ะ
แค่ถึงเรื่องมัน
ฮอดใช้แล้วบัดนี้ ฮอดใช้แล้วฮอดใช้แล้ว สุดแล้วทีโอ้รุ่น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 ครับรุ่นรุ่น
แต่ถ้าทูบนั่น
เออเนอะบัดนี้ฮะใช่ล่ะ
ทูบมากิน
เออออกมา เปีย
เจ็ดดอกเก้าดอก
4
เจ็ดดอก
3 9 6 3 9ก็แสดงว่าเลขยืนอยู่39เนาะ เปลี่ยนแค่ตัวหลักร้อยเนาะ
ตัวละร้อย
เปลี่ยนหลักร้อย
แต่อยู่นี่มันได้7 บาท ตัวเดียวกัน
เอออยู่นี่
73ให้อยู่เบิ่ง บอกว่ายังจัน
เออนั่นเขาก็ว่าเขาเห็น73 FC เบิ่งเด้อ FC นี่ตัวนี่ ให้เบิ่งชัดๆเด้อให้ตีความหมายให้ได้เด้อนี่
73บางอย่างชัด
เออ เนี่ย แต่ว่ากระตาไข่ตามันจังว่าเหรอไอ้ตัวนี้บุญไข่บุญมันตัวนี้ มันขึ้นน้ำหักกระเดาหน่อยๆนี่
นั่นเด็ก
ใส่
ใหม่ละวะใหม่บ่
เป็นหยังใหม่เบิดแล้ว
บ่มันสิใหม่ใบใหม่บ่
โอ้ไอ้ธูป อันนี้นะ
เอาดับได้บ่
โอ้บ่เป็นหยังหรอกเนี่ยดับไว้
ใบใหม่เพิ่น
ย่านมันใหม่ บาดนี้เด้อบาดนี้ลูกหลาน
เออไปเข้าความฝันนั่น
เออ
ไปเข้าความฝัน
ให้มาเข้าความฝันเบิ่งว่ามันสิออกมาแม่นๆบ่ สิออกมาตรงๆบ่ จังไหนก็ออกมาให้มัน ปังๆเบิ่งดู ดีกว่าสิอันนี้